ธุอัจจยังอัจจโยโนเมพันเตคัจจยมายถาภเลยถามุลเห ยถาอกุสเลเมมยาภรตาจิตตะอคารวะอคารวาพุทธติมะธัมมติมะสังฆติมะมามารัตนตเยกายเยนวาจายมนัสสาโนพันเตพินิพุทธังพินิธัมมังพินิสังฆังอัจจยังอัจจยโตปฏิคันหาตุสังวเรยามาสักกจะคลุคารวะเอมอัมหากังนิพพานปัจจโยโหตุสาธุพุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโยสังฆบูชามหาโภควโหติโลกนัทังรัตนัตยังอภิปูชยามิสาธุอคีทานังพหูบุพังชเนทัตตวาอาสีติกปติโยอภิลูโปมหาปัญโยทาเลนโตปิตกัตตยังนิพพานังปรมังสุขังนิพพานังปรมังสุญญังสาธุสาธุเรนะโมตัสสะแก้วอุอาเป็นทีเพิงพันเตหมายเพิงเจ้าพระคุณแก้วหน่วยสามคอยเวลาหายหายเสียนิลีกเยรมาอยู่ข้างคิงเจ้าแต่อย่างใดเกษาผมเกียรติเก่าตังดอกมาลาทัดสมือทั้งสิบกระดังเทียนตามไตอันว่าตนโตขาเป็นกระถางหลวงประทีปจิตใจเป็นดังน้ำมั่นไตให้หุงเฮืองจักคูแก้วตาเหี้ยมทั้งคูกระดีเป็นประตูประทีปไตบูชาแก้วยอดคุณอันว่าหูสองกำบูชาพุทธบาทเป็นดังเข่าตอกเจ้านั่งฝ่าหวานถวายเด้อสาธุ ปริตวานเมตังสเมตาปทานตา อวิคิตจิตาปริตังพนันโต สักเคกาเมจรูเปคิริสิกรตเต จันทริเควิมา เน ทีเประเตจะกาเมตรุวนคหเน เคหวัตุมิเข เต ภุมมาจยันตุเทวาชลตรวิสเม ยักขคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนา สาทโวเม โส นันโตพนโตเยเตวา สังฆาดุลาเทพโยดาเจ้าทั้งหลาย ไปถึงมีพญาอินทาธิราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสรสามาพุลตนตาลงยานวิเศษลือเดชใสแสงพระจันทร์จอเนื้องงรัศมีพงวันไพเดชกับทั้งอสุรินทาตนมีรัศมีลังสีนาบ่ห่วงโกเมิดมุงมุงม่วงทวนทิศาปสาทบัดนี้กับทั้งเท่าจตุลูกกบาลทั้งสี่มีเท่าตตาลตา วิลูหกาวิลูปกาเต้ากุเวลุลาเจ้าอันใหญ่ยังอยู่กุสตาบัวละพันนาคลาดเฟื่อนฟางกลมพันนางเทียมทวนภายจากขู่วิญญาณเยี่ยมอยู่พญายมราชพอภายคดี นางธรณีแนบน้ำตัวทุกกรรมนางน้อยเมขลาอันนักษาอยู่ในดวงตามนุษย์สุดแรงลาและเมืองคนทั้งวังมนและยานามทั้งเถื่อนธรรมและหินผาทั้งเขาหนาและเทียนกวางทั้งแม่น้ำกวางและวังเฮ ทั้งแม่ธรณีและยอมหยาทั้งแรงลาและโพสี ทั้งเจดีย์และแก้วคู่กับทั้งเทพโยดาเจ้าทั้งหลาย การนักษาอยู่ในประเทศดาวราชสาธานีกับทั้งเทพโยดาเจ้าทั้งหลาย อันนักษาอยู่ในจันทบุรีศรีลันสร้างวังกว้างและหลวงอีไตลีพี เนื้อพระแดงพระลางกำไฟสายกรุงศรีอยุธยากำไฟขวาแดนแก้วเป็นเขตอันอยู่ในท้องเทพเขตอาณาคากับทั้งเทพโยดาเจ้าทั้งหลาย ไม่มีต้นวาดสั่งสองน้องสามน้ำสี่สี่หานาคุดมนุษย์สากุมพานขันตปยาคากาเทพโยดาเจ้าทั้งหลาย อันนักสายโยมพระธาตุพนมบรมเจดีย์ศรีสถานหวังเจ้าเป็นเขาเป็นประธานบัดนี้ฝูงข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมนมัสการกราบไหว้เทพโยดาเจ้าทั้งหลายทั้งปวงอยู่เขาหลวงมือโลกธาตุจากกวาจงเสด็จลงมาทรงนาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ก็จงปองประเสนประสาทพระพรใสดอมพวงข้าพระเจ้าทั้งหลายก็กาเถิดสาธุสาธุคุรุเทวตานังสังกัจจังอาราธนังกะโลเม นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระ หะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะ คะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ เสียนเสียมบัดนี้ เสียนเสียมเมื่อนี้แม่นเมื่อเดียเมื่อขับนี้ขออันนาย เมื่อหยาบใหญ่เว้นกามเมื่อนอทำเปิ้นบาแป เมื่อเพิ่นแก่เสนียดจังไงมือนี้แม่นพามาไล่มาปอดเมื่อละโกดละความหลงเมื่อพระลงไปทั้งลมซอยให้สวมสมแสงพระลิเทียแก่กาไปเบื้องหน้า พญามารอุดสงสารบ่ได้พระจึงใส่พระคาถาวาอุ้มพระพึ่งอุ้มพระพายอุ้มพระนารายณ์ผู้มีเดชพญาเวสสุวรรณมารวมกันพ่อหมู่ให้มาอยู่สู่สวงปามบ่ล้นโลกธาตุมีเงาอาจบังต้นกูขาพี่ขาพายขอขาดขามาละตัวสลาดตายจุ่มตายกองแขนทั้งสองให้คงที่ยาได้หนีจงขึ้นมาพระราชาจอมราชผู้องค์อาเทวันมาร่วมกันเสกเป้าให้โลกเก้าให้เนียให้ท่านดีคือเก่าให้ท่านเต้าแข็งแรงจงมีแรงมาเถิดบนเจ้าเกิดขึ้นมาทั้งโยกยากลางให้เธอเจิงอาเลิกมาเวียนป่วยปีเดียนในหายขาดทั้งพญาไข่หายเนีย2,000 ปีอย่ามาพาให้คนว่าเจ้าแข็งแรงให้มีแหงดังพญาสันสางให้เจ้ายางไปไกลมาไว้ไว้ของแก้วเมิดเพราะแล้วนี่หาย อันตรายมาอย่ามาอยู่ ในกายควันเจ้าไปไก่กายมาควันไปหน้ากายตาวควันอยู่เอานาทีท้องควันไปจองเป็นเจ้าลงไปเบาอยู่ในดอนลมโวยโวยกางไอ้ตาวยาโอเอาน้ำเขาควันอยู่เล้าป่าอ้อควันไปพ่อให้เงินในคำควันไปน้ำไก่ต่อ ควันไปรอเงินห้างควันไปทางเมืองมัน ควันเจ้าไปยุดสั้นปราสาทดอมพีกาไอมาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาเยอะควันเอ้ยควันเกี่ยว กลางไอมาอยู่เกี่ยวควันสองตาใสสองควันเอกน้องตีนขากลางให้มามือนี้วันนี้ว่ามาเยอะควันเอ้ยควันหมูกามควันหัวควันบุญสู้ยานี่ง่ายอย่าเป็นไปสองขาเดินอย่ามัวเพิ่นอยู่น้ำป่าว่ามาเยอะควันเอ้ยควันเกี้ยวและควันผมควันโน้มและแขนสองอย่าได้ออกนี่ไกล อย่าไปใส่ควันหลวงและควันไหลให้ได้นงป่าไม้ควันแอวเข้าซุ่มแซวเหยียบกับเท้าว่ามาเยอะควันเอ้ยว่ามาเยอะควันเอ้ยควันเจ้าอย่าไปไกลให้เขาว่าควันอยู่มาแบกให้คำควันปานดำแบกให้เราเตือนลงเสาว่ามาเยอะควันเอ้ยควันเจ้าลงไปกำน้ำเขาวางเมื่อยมังควันเจ้าไปนั่งเล่นส้มผว่าดอกกะย้อมควันเจ้าไปส้มสัววางมาสู้ยุเสาคำควันเจ้านำมูสางสารให้วายุดอง ควันเจ้าลงไปเล่นน้ำเขาพวกกะเลี้ยงควันเจ้าไปอยู่เบื้องเมืองแมวดอกมูแก้วว่ามาเยอะควันเอ้ยควันเจ้าไปอยู่พวนเมืองผู้สวนไสงอนควันเจ้าไปเล่าทางทางพวนกะยาเว ควันเจ้าไปทางพวนนองกระแสเส้นยานแม่นานนานบอนสุดทุทนากน้ำเป็นเจ้ากะยาไป ควันเจ้าลงไปทำนองหานนางไอบอนผ้าแดงไหลขางขี้ฟ้าดอกว่าฟันละมาเยอะควันเอ้ ย ว่ามาเยอะควันเอ๋ยควันเจ้าไปไพ่ควางจูมคำมอละเมียงควันเจ้าแยงซองเหลียนเห็นแก้วดอกน้อยใส เจ้าอย่าได้สมอยู่นั่นโดนคือสิทนหลงทางขาดเขินดอกเพื่อนป่าป่าตัวไว้มโนลานิจากแสนลำบากไว้ไข่ไพ่ปุ่นดอกด้านเขา ควันนอเจ้าให้เป็นพรายเว้นคืนมาเยอะควันเจ้ากลับมาแล้วหาฝ่ายไปผูกแขนในเด้อผูกแขนให้หลวงพ่อใหญ่ในเด้อควันเจ้ากลับมาแล้วให้มาอยู่ซุ่มแสงเศร้ามีแห้งเขื่อไหลไข่ย่อย ว่ามาเยอะควันเอ้ยควันสองข้างขาแขนเคยยางบัดนี้โลกข้างหายหนีไปเต่ามา ควันเจ้าอย่าได้มัวเล่นน้ำเก่าคนละเผา ควันของข่อยและเจ้าเฮานั่นบัดตั้งเขา เจ้าอย่าได้ไปเบาน้ำหมูผีพายว่ามาเยอะควันเอ้ยขันเดียนเมื่อในเจ้ากีมาซ้ำขันเดียนดำไม่เจ้ากีมาพายกายนำลมมาไว้ ไว้ ว่ามาเยอะควันเอ้ยควันเจ้าอย่าได้ลงเป็นนาดอย่าได้การเป็นวางให้มาอยู่กุฏิหลังใหญ่ ให้มาตุ่มโลกเต่าเมืองบ้านหงเจริญสาธุ เด้อ เอ้ยมันในเจ้ามันยิ่งกว่างำเขากวางมันในเจ้ามันกว่าข้างหมูต่อเขื่อนมันในเจ้ามันกว่าเขื่อนสร้างหงมันในเจ้ามันกว่าปงสร้างล้อมันในเจ้ามันกว่าก้อนหินแดงแข็งไอ้เจ้าแข็งปั่นแผ่นหินลาดสูงเทียมอาจเก่าเสม สาธุเด้อคุณพระพุทธให้นำคำ สาธุเด้อคุณพระธรรมให้นำสงคุณอริสงแวดล้อมขวาสายยาสุไลนั่นดอกเด้อพอ พระองค์ นเด สาธุสาธุอนุโมทามิ โอม